สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาสองคนจ้าบ่แม่นสามคน มากินข้าวนำกันจ้า มีลาบหมูแล้วก็แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่หนังจ้า มาแซ่บๆนำเฮาเด้อจ้า น้องสาวติดธุระค่ะ บ่ได้มากินนำ
เออ
เพิ่นแกงเองจ้า มีลาบหมูกับแกงขี้เหล็กจ้า
เฮ็ดเองเบิดพี่น้อง
ว่าสิซดร้อนๆกะเย็นแล้วล่ะจ้า
ลูกโดด อืม อืม
อืม อืม ขอโทษขออภัยจ้ะ
ดาวเรือง
ลองกินเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มีประโยชน์อ้อๆหูโคบๆอ่ะ
เบิดล่ะ อืม จีหนังใส่ไหม ทอง
อืม นัวคักอ่ะ
พี่น้อง ใบบักลิ้นฟ้า เผาไฟ
หมาก หมากบ่มีกินกินยอดมันจ้ะ เอาไปเผาไฟหน่อยๆกินกับก้อยกับลาบแซ่บ
หอม แซ่บคือกัน
กินกับป่นก็ได้จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำเฮาสองคนเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งหลายมื้อ เฮ็ดแหน่บ่ได้เฮ็ดแหน่กะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ะเพราะว่า ติดธุระ วุ่นวาย ทั้งยากหลานจ้ะพี่น้อง
อืม สดโหลดเนาะ
ใบบักตูม ตูมไทยก็มี ตูมแขกก็มี ตูมมาเล
อันนี้แซ่บพี่น้อง
แซ่บจ้ะ
ยอด
แซ่บ ยอดอันมักลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า ปิ้งให้มันกรอบๆ ใส่หนังพร้อม ใส่หมูสามชั้นหน่อยๆ โอเคโอเค
อืม
อร่อย
อืม ฝีมือบ่
จักสิกินหยังก่อนจ้ะ ผักหลายขนาด เต็มถาดเลย
อืม คือออกดังจั่งซี้ <coughs>
จักจนไอก็ยังว่า กาฬสินธุ์เริ่มหนาวแล้วจ้าพี่น้อง ลมวีวีว่อยๆ
ช่วงเกี่ยวข้าวดองจั่งซี้ล่ะ
รักษาสุขภาพกันจ้า เริ่มเข้าสู่ลมหนาวละ
โว้ย <laughs> ลูกโดดกับเผ็ดอีหลีนี่ อืม มีเสียงลมเลยแล้วพี่น้อง เห็นไหมลม ดูนะ
ลมแรงจ้ะ
ลมหนาว เขาแล้วว่าสิไปขุดขี้โป่งพี่น้อง
มีบ่บุ สับเอาเบิดแล้วจ้ะ
เอ้ยสิมา มาบ่บ่ล่ะไปถามอยู่ ว่าสิพากันไปขุดขี้โป่ง
พ่อใหญ่จ่อยบ่มา
จักแล้ว หน่อไม้ต้ม กินกับหยังก็แซ่บเนาะอยู่บ้านเรา
แม่นจ้ะ
ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกล แนวกินบ้านเราแต่บ่แซ่บจักเป็นแนวใดบุ อืม อือฮึ ป๊าดหน่วยนี่
มันหาหยัง
หนู
กินคลิป เฮ็ดกินคลิป น้ำหนักขึ้นแล้วจ้ะ
อืม รู้เรื่อง
พริกแม่เผ็ดอีหลีเนาะ
เอาให้มันอ่อนเลยให้มันแก่ ก่อน
หน่วยน้อยน้อยเหี้ยนๆจั่งซี้จ้ะ จั่งใดจั่งเผ็ด อันนี้ไคแหน่ หอม
ล้างมันสิเบิด
บู๊ยหลายเถาะ
หนังชีใหม่
แซ่บมาก ถูกสเปก แซ่บคนละแบบกับหมากมันจ้ะ
หมากมันจะกรอบ อันนี้มันจะบ่กรอบแต่แซ่บ
แม่น อันนี้หอม หมากมันจะได้ความขมกับกรอบ อันนี้ขม
มันเป็นมัน
แล้วก็มัน แล้วก็หอม ทุกอย่างต้องมีปลาร้า
อืม เผ็ด
ปิดคลิปแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ข้าวเช้าจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนังแล้วก็ลาบหมูปลาร้าจ้า เฮาสองคนฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ